สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการทันโลกทันธรรม พบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุวัฒน์ อธิชนากร ดิฉันชุลีพรช่วงรังสี พร้อมสาระดีๆทันโลก และมุมมองธรรมะทันธรรม จากการถ่ายทอดหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยพระครูปลัดสุวัฒนโพธิคุณ ท่านผู้ชมคะ เมื่อคนเราเริ่มต้นความสัมพันธ์กันด้วยความรัก ก็มักจะคาดหวังว่าความรักนั้นจะอยู่ยืนยาวชั่วชีวิตซึ่งบางคู่ก็ทำได้ แต่บางคู่ก็ทำไม่ได้ ต้องเลิกลากันไป และการเลิกลานั้นบางครั้งก็จบลงด้วยความเจ็บปวด และมีการใช้ความรุนแรง วันนี้รายการของเราจึงมาพูดคุยกันเรื่องเลิกลาอย่างเข้าใจ เพื่อจะได้ทราบถึงวิธีการตัดความสัมพันธ์ จบความสัมพันธ์อย่างเจ็บปวดน้อยที่สุด และจากกันด้วยดีค่ะ แต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องไปเรียนถามอาจารย์สุวัฒน์ค่ะอาจารย์คะก่อนอื่นอยากทราบทัศนคติของอาจารย์
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของความรักที่บางคู่ก็ต้องแบบเลิกลากัน แล้วก็จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ
ครับ อันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ระหว่างที่สร้างความสัมพันธ์กันเนี่ยเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งถ้าความสัมพันธ์นั้นไปต่อไม่ได้ เข้ากันไม่ได้ ก็จะต้องมีอันยุติลงเป็นการเลิกลานะครับ
ค่ะ
สุภาษิตไทยก็บอกอยู่เรื่อยๆว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์นะครับ เมื่อเลิกลาไปแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดความทุกข์เกิดขึ้นนะครับ ต้องพยายามที่จะแก้ปัญหานี้ให้ได้นะครับ
แหมถ้าทำใจอย่างนี้ก็ไม่เป็นปัญหาละค่ะ แต่ปัจจุบันเนี่ยดูจากข่าวนะคะ
ครับ
เลิกลากันไปมักจะใช้ความรุนแรง ไม่ทำร้ายตัวเองก็ทำร้ายอดีตคนรักหรือคนอื่นที่เกี่ยวข้องค่ะอาจารย์พอมีวิธีจะแนะนำไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
ให้เขาลงเอยกันอย่างสวยงามจากกันด้วยดีนะคะ
ครับ ก็มีข้อแนะนำนะครับ ข้อแนะนำข้อแรกเลยนะครับ ก็คือว่าถ้าจะบอกเลิกอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยควรหาเวลาที่เหมาะสมนะครับ เวลาที่เหมาะสมหมายความว่าอย่างไร ก็คือเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่เสียใจอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวอย่างเช่น ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งกำลังโกรธอยู่เนี่ย แล้วเราไปบอกเลิกเขาตอนเขากำลังโกรธ จะทำให้เขายิ่งมีอารมณ์ฉุนเฉียวโกรธมากขึ้น
ใช่ใช่
ก็อาจจะมีปฏิกิริยาจะมีความรุนแรงเกิดขึ้น หรือว่าถ้าไปบอกเลิกลาขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งกำลังเสียใจ เขาก็จะยิ่งเสียใจหนักขึ้นนะครับ ก็อาจจะทำให้เขาน้อยใจคิดสั้นคิดฆ่าตัวตายหรือทำร้ายตัวเองก็ได้นะครับ
ค่ะ ก็ต้องเลือกเวลาที่เขาอารมณ์นิ่งๆกลางๆ แล้วก็มีสติที่ดีนะคะ
ครับ
นอกจากเวลาที่เหมาะสมมีประเด็นอะไรที่ต้องคิดถึงอีกคะ
ครับ เมื่อเราเลือกเวลาได้แล้วเนี่ย เราจะบอกเลิกอีกฝั่งหนึ่งก็คือบอกด้วยความจริงใจอย่างตรงไปตรงมานะครับ
ค่ะ
ใช้เหตุผลนะครับ พูดคุยกัน ประนีประนอมการใช้ถ้อยคำที่สุภาพ และก็ถนอมน้ำใจอีกฝ่ายหนึ่ง พยายามบอกเลิกลาในลักษณะที่ว่ามาเป็นเพื่อนกันดีกว่า แทนที่คบกันต่อไป ลักษณะนี้จะทำให้เป็นการถนอมใจของอีกฝ่ายหนึ่งได้ดีทีเดียวนะครับ
ค่ะ อันนี้เนี่ยบางคนเนี่ยหาเหตุก็มีนะคะ
ครับ
บางคนเนาะไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเลิกเบื่อเฉยๆก็เลยสร้างเรื่องหาเรื่องทะเลาะอย่างนี้ก็ไม่เหมาะใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ ใช่ครับที่สำคัญก็คืออย่าไปโยนความผิดให้อีกฝ่ายหนึ่งว่า
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งนั้นนะไม่เหมาะสมอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้เรานั้นอยากเป็นฝ่ายเลิกจริงๆแล้วควรพูดกลางๆว่าเราเข้ากันไม่ได้นะครับไปต่อไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะจะเลิกเขาอย่างไรนะคะก็ให้จบกันด้วยดีเพราะว่าอนาคตเนี่ยอาจจะต้องมีการพึ่งพาหรือเขาอาจจะเป็นคนใหญ่คนโตที่เราจะต้องขอความช่วยเหลือก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าสร้างศัตรูกันเลยดีกว่าค่ะมาถึงประเด็นที่สามค่ะ
ครับ ครับการเลิกลากันเนี่ยก็เป็นการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายต้องมีความเห็นร่วมกันอย่าไปบีบคั้นอีกฝ่ายหนึ่งให้ตัดสินใจณขณะนั้นตอนนี้เราอาจจะบอกพูดคุยไปเกริ่นๆก่อนว่าเออเราเลิกกันดีไหมนะครับแล้วก็พูดคุยกันอย่าไปบังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งตัดสินใจทันทีทันใดเพราะว่าอาจจะกระตุ้นให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดอารมณ์โกรธหรือว่าทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดอารมณ์เศร้าแล้วก็ทำให้อารมณ์รุนแรงขึ้นนะครับแล้วก็ทำอะไรที่ไม่ใช่เหตุผลขึ้นได้นะครับ
ค่ะต้องให้เวลานะคะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะกว่าคนเราจะรักกันยังต้องใช้เวลาเลยค่ะดังนั้นตอนจะเลิกรักก็ต้องให้เวลาเขาเช่นกันค่ะ
ครับ
มาถึงเทคนิคที่สี่ค่ะ
ครับเวลาเราจะบอกเลิกอีกฝ่ายหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยนะครับอย่าบอกเลิกโดยใช้โซเชียลมีเดียนะครับมันเคยมีเคสที่ปรากฏในประเทศไทยนะครับก็คือประกาศบอกเลิกใน Facebook ซึ่งเป็นการทำร้ายจิตใจแล้วก็ไม่ให้เกียรติอีกฝ่ายหนึ่งมากๆเลยอาจจะนำไปสู่ความแค้นความอาฆาตพยาบาทได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการบอกเลิกที่สำคัญก็คือควรจะบอกเลิกโดยตัวต่อตัวนัดคุยกันทำความเข้าใจกันดีกว่าที่จะบอกเลิกโดยใช้สื่อโซเชียลมีเดียนะครับ
อืม ค่ะ จริงอย่างอาจารย์ว่าเลยค่ะถ้าเกิดว่าบอกผ่านสื่อเนี่ยเราไม่รู้อารมณ์ของอีกฝ่ายหนึ่งเลยนะคะ
ครับ
แล้วการที่ไม่รู้อารมณ์ของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะนำมาซึ่งความแค้นใจได้ถ้าเกิดเขาอยู่ในอารมณ์ที่โกรธหรืออยู่ในอารมณ์ที่เศร้าเนี่ยเขาจะมาทำร้ายเราเขาก็ต้องทำร้ายตัวเองล่ะค่ะเพราะฉะนั้นเจอกันต่อหน้าต่อหน้าดีกว่านะคะแล้วก็พูดในจังหวะที่เหมาะสมเลือกคำพูดที่ดีไม่ตรงจนทำให้เขากระทุ้งใจกระแทกใจเกินไปรวมทั้งไม่ให้ความหวังจนเกินไปค่ะ
ครับ
มาขอเทคนิคต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
ครับหลังจากเลิกลากันไปแล้วนะครับอย่าเพิ่งหาแฟนใหม่ทันทีทันใดหรือว่าจะเพิ่งเปิดตัวแฟนใหม่นะครับเราควรจะถนอมน้ำใจของอีกฝ่ายหนึ่งให้เวลานั้นเป็นสิ่งที่เยียวยาให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ก้าวข้ามผ่านความรู้สึกเศร้าออกไปได้นะครับ
ค่ะในความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์เนี่ยสิ่งที่คนคาดหวังคือความซื่อสัตย์ถ้าเกิดเลิกปุ๊บมีแฟนใหม่ปั๊บก็จะมีการคิดได้ว่าอ๋อสงสัยเธอคบซ้อนแน่ๆเลยเธอมีคนใหม่แล้วเธอค่อยเลิกกับฉันนั่นเขาจะเจ็บปวดมากๆค่ะ
ครับ
อาจารย์คะ ในการเลิกราทุกครั้งเนี่ยทุกคนเจ็บปวด โอเค คนบอกเลิกก็ต้องเจ็บปวดก่อนถึงจะบอกเลิกใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
แต่คนถูกบอกเลิกเนี่ยมักจะไม่ได้ตั้งตัว
ครับ
จึงเจ็บปวดมากกว่า อาจารย์พอจะมีเทคนิคอะไรมาแนะนำให้คลายความปวดร้าวใจบ้างไหมคะ
ครับ ครับ เริ่มแรกก็คือต้องทำใจนะครับทำใจยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าสิ่งสิ่งนั้นเกิดขึ้นไปแล้ว จะกลับไปแก้ไขก็ค่อนข้างยากนะครับ การทำใจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือทำใจยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเราอาจจะบอกตัวเองว่าสิ่งใหม่ๆ ดีๆ ก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า look on the bright side มองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะครับ
ค่ะ
ว่าการเลิกจากคนเดิมเนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ๆ
ใช
คนที่ดีและเหมาะสมกับเราให้เข้ามาในชีวิตของเรานะครับ
่ ค่ะ เลิกจากคนหนึ่ง คนที่เขาไม่ได้รักเราแล้วเนี่ย เขาบอกเลิกรักเรา เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะการที่เราอยู่กับคนที่ไม่ได้รักเรา เราไม่มีความสุขหรอกค่ะ เราสู้หาเวลาตอนนี้เนี่ยพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นน่ารักมากขึ้น อาจจะเจอคนอื่นที่ดีกว่าค่ะ
ครับ
ค่ะ มาถึงเทคนิคที่สองค่ะ
เรียนรู้จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับว่าอะไรเป็นสาเหตุของการเลิกลานะครับ อะไรเป็นสาเหตุของการเข้ากันไม่ได้ เรามีอะไรที่จะต้องปรับปรุงตัวไหม การที่เราทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น และก็เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นมากขึ้นด้วยนะครับ
จริงด้วยค่ะ แล้วก็ใช้บทเรียนนี้นะคะ ใช้ประสบการณ์นี้เนี่ยในการเลือกความรักครั้งใหม่ให้ดีขึ้น ความรักครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะผิดพลาดจากการที่เราเลือกคนไม่เป็นก็ได้ พอครั้งหน้าเราจะเริ่มเลือกคนเป็นแล้วก็รักตัวเองเป็นมากขึ้นค่ะ
ครับ
มาถึงเทคนิคข้อที่สามที่จะทำให้ทุกข์ใจน้อยลงค่ะ
พยายามอย่าอยู่คนเดียวนะครับ พยายามหากิจกรรมต่างๆทำนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยจะทำให้เราเศร้าใจ ถ้าเราหาเรื่องอื่นมาทำก็ทำให้เราสามารถพักจากความเศร้าของเราไปได้นะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราควรไปทำกิจกรรมกับเพื่อนสนิทหรือว่าครอบครัวของเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็หาโอกาสปรับทุกข์กับคนสนิทของเราก็ได้นะครับ เป็นการเยียวยาเราไปในตัวด้วยนะครับ
ค่ะจะได้ไม่เศร้าเกินไปนะคะ
ครับ
และกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือกิจกรรมเพื่อสังคมหรือเพื่อคนอื่น พอเราได้ไปทำประโยชน์และทำให้ผู้อื่นมีความสุขมากขึ้นเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามีความสุขจากการให้ และรู้สึกว่าตัวเรามีคุณค่าที่ได้ทำประโยชน์ให้ผู้อื่นค่ะ
ครับ
มาถึงอีกเทคนิคนึงค่ะ
คือหลีกเลี่ยงสิ่งที่จะทำให้นึกถึงความสัมพันธ์เก่าๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่เคยไปพักผ่อนด้วยกัน
ค่ะ
ไปเที่ยวด้วยกัน หรือว่าร้านอาหารนะครับ ที่ไปทานอาหารด้วยกัน โรงภาพยนตร์ที่เคยไปดูหนังด้วยกัน สิ่งเหล่านี้เราควรจะหลีกเลี่ยง เพราะว่าถ้าเราไปกระตุ้นภาพเก่าๆที่เราเคยมีความสัมพันธ์ ก็จะทำให้เหมือนเราขุดหลุมฝังตัวเอง ไม่ก้าวไปไหนจมอยู่กับความเศร้า นึกถึงแต่ความหลังวันก่อนๆนะครับ
ค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องเลี่ยงนะคะ คือทั้งเพลงทั้งหนังที่เศร้าทั้งหลายค่ะ เพราะว่าหนังและเพลงเศร้าเนี่ยมันเรียกน้ำตา และเมื่อเรียกน้ำตาให้เราเศร้า จนจมอยู่กับความหลังเนี่ยเราจะไม่สามารถมองอนาคตได้อะค่ะเพราะว่าแค่จมกับอดีตก็หมดเวลาแล้วค่ะท่านผู้ชมคะการเลิกลากันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิตนะคะมันแค่เป็นสิ่งที่ว่าคนบางคนที่เขาเลิกรักเราแล้วแล้วเขาทิ้งเราไปเราไม่ได้สูญเสียความรักค่ะเราไม่ได้สูญเสียคนที่รักเราด้วยค่ะเราแค่เสียคนที่เขาไม่ได้รักเราไปเท่านั้นเองนะคะขอให้เริ่มต้นใหม่แล้วก็มองคุณค่าในตัวเองพัฒนาตัวเองเพื่อจะได้เจอสิ่งดี คนดีๆที่ดีกว่าเดิมค่ะท่านผู้ชมคะทั้งหมดเป็นส่วนของทันโลกนะคะในส่วนของทันธรรมพระครูประหลัดสุวัฒนโพธิคุณท่านจะมีธรรมะอะไรดีๆมาฝากเพื่อให้เยียวยาจิตใจในเรื่องความรักโปรดติดตามในช่วงต่อไปเลยค่ะ
เจริญพร วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง เลิกราอย่างเข้าใจ คงไม่มีใครอยากจะพบกับคำนี้ว่าเลิกรากันไปนะ แต่ละคนเออถ้ามีความรักใคร่ชอบพอกับใครแล้วเนี่ย จริงๆในใจลึกๆก็คงอยากจะให้อยู่กันยาวๆตลอดชีวิตได้ก็จะดี แต่ถ้าเกิดหากมีความจำเป็นจะต้องเลิกรากันแล้วเนี่ย ทำยังไงจะไม่ตกอยู่ในภาวะอาการที่เรียกว่าอกหัก แต่สามารถจากกันด้วยดีด้วยความเข้าใจ เราเองก็ไม่ทุกข์จนเกินไป แล้วก็เขาเองก็ไม่ทุกข์จนเกินไป สามารถจากกันด้วยดีไม่ได้เป็นคู่ชีวิตกันอีกแล้ว แต่ก็อาจจะเป็นเพื่อนกันต่อไปได้ ก่อนอื่นเนี่ย ให้เราเข้าใจ factor สำคัญอย่างหนึ่งของความรู้สึกว่าจะทุกข์มากหรือทุกข์น้อยต่อการเลิกลากัน คือคำว่าศักดิ์ศรี และความภาคภูมิใจในตัวเอง ตรงนี้สำคัญมากๆเลย คนที่ อกหักนะ แล้วก็รู้สึกว่าทุกข์มาก เพราะมันกระทบกับศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจในตัวเอง ถ้าในกรณีที่ไม่กระทบกับศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจในตัวเองเนี่ย ผลกระทบรู้สึกว่าเศร้าโศกเสียใจจะไม่สูงเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น สมมุตินะ แฟนไปบวช อาจจะรู้สึกเออผูกพันอะไรคิดถึงเนี่ย แต่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เพราะรู้สึกอ๋อเขาไปบวชเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเขาทิ้งเราไปมีคนใหม่เป็นไง โอ้โห ความเสียอกเสียใจ ความอะไรอาวรณ์ต่างๆเนี่ย ความเศร้าเนี่ย มันเทียบกันไม่ติดเลย อาการอกหักเกิดขึ้นมาอย่างมากเลย ถามว่าทำไมเอ่ย ก็เพราะว่าตอนที่เขาทิ้งเราไปมีคนใหม่เนี่ย มันแสดงว่า เราสู้คนนั้นไม่ได้หรือ สู้คนใหม่ของเขาไม่ได้หรือ แล้วมันแย่ตรงไหน หน้าตาสู้เขาไม่ได้ ความรู้สู้เขาไม่ได้ กิริยามารยาทเสน่ห์ คือทุกสิ่งทุกอย่างรวมแล้วเราสู้เขาไม่ได้ใช่ไหม เขาถึงทิ้งเราไปน่ะ สิ่งที่เราเคยภูมิใจว่าเราดีอย่างนั้นเราเด่นอย่างนี้เนี่ยมีความสามารถเราอาจจะไม่สวยมากแต่เราก็กิริยามารยาทดีนะหรือว่าเราก็เป็นคนพูดจามีเสน่ห์นะ เราเคยภูมิใจตัวเองในประเด็นไหนก็ตามแต่พอถูกเขาทิ้งไปแล้วไปมีคนใหม่ปั๊บเนี่ยมันกระทบต่อความมั่นใจในตัวเองความภูมิใจในตัวเองกระทบต่อศักดิ์ศรีของตัวเรานี่อย่างมากๆเลยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผสมผสานขึ้นมาทำให้เกิดอาการที่เรียกว่าอกหัก แล้วก็ซึมเศร้าเสียใจบางคนถึงขนาดพานฆ่าตัวตายไปเลยก็มีเนี่ย เพราะคำว่าศักดิ์ศรีและความภูมิใจในตัวเองตรงนี้นี่แหละ คราวนี้ ถามว่าแล้วเราจะจัดการกับ กรณีนี้อย่างไร หัวใจสำคัญอยู่ประเด็นนิดเดียวว่าเราอย่าเอาศักดิ์ศรีและความภูมิใจในตัวเองของเราไปฝากไว้กับคนอื่น ไปฝากไว้กับคนที่ เขาอาจจะไม่ใช่คนที่เป็นมาตรฐานเลย แต่เราควรจะฝากศักดิ์ศรีและความภูมิใจในตัวของเราเนี่ยไว้กับตัวของเราเอง ลิงไปได้แก้วมา มันบอกเออไร้ค่าโยนทิ้ง ถ้าแก้วมีชีวิตแก้วควรจะน้อยใจไหมโอ้ทำไมเราเคยภูมิใจว่าเราสวยๆมีค่านะดูสิลิงมันโยนเราทิ้งไม่ใยดีเลยเรารู้สึกหมดทอดอะไรตายอยากแล้วอกหักถูกลิงทิ้ง <laughs> ควรจะคิดอย่างนั้นไหม หรือว่าไก่ได้พลอยเนี่ย พลอยเคยภูมิใจตัวเองเป็นอัญมณีที่มีค่า แต่ปรากฏว่า ไก่มันคุยแล้วเอาขานี่เขี่ยทิ้งเขี่ยพลอยทิ้งแล้วไปจิกหนอนกิน พลอยควรจะน้อยใจตัวเองไหมว่าเรานี่มันแย่เต็มทนดูสิไก่มันไม่สนใจเราเลยตัวเรานี่นะพลอยเนี่ยคุณค่าสู้หนอนยังไม่ได้เลยเนี่ย ควรจะคิดอย่างนั้นไหม คำตอบคือหาควรไม่ ดังนั้นท่านทั้งหลายหากจะยังมีอารมณ์อกหักอยู่นะให้ตระหนักเถิดว่าเราเป็นแก้วเราเป็นพลอยแต่คนที่อยู่กับเราเนี่ยเขาไม่เห็นค่าเพราะปัญญาเขายังตรองไม่ถึงอย่างนั้นหรือเปล่า อย่าเอาความรู้สึกภูมิใจในตัวเองและศักดิ์ศรีของเราไปฝากอยู่ที่ท่าทีของเขา เราให้สำรวจตัวเราเอง แล้วมั่นใจในคุณค่าของตัวเราเองเถิด ถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ย เงื่อนไขความจะสุขจะทุกข์จะภูมิใจไม่ภูมิใจในตัวเองเนี่ยมันอยู่กับเงื่อนไขภายในซะแล้ว ปัจจัยภายนอกก็จะมีโอกาสมากระทบกับเราน้อยลง ไม่งั้นไปผูกกับเงื่อนไขข้างนอกนะบางคนเรียนสูงสูงจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกบางทีเรียนก็เกรดดีด้วยเกียรตินิยมด้วยนะรูปร่างหน้าตาก็ใช้ได้ ดูอะไรก็ดีหมดแต่พอแฟนทิ้งแล้วอาจจะไปหาคนใหม่ที่ จริงๆแล้วเทียบกันไม่ได้เลย ทั้งสติปัญญาความรู้ความสามารถหน้าตาแต่อาจจะเด็กกว่านิดนึงแล้วดูแบบอะไรแหละมันก็เฉาะเลาะเก่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย บางคน จะใช้คำว่าสมัยใหม่ว่าไงนะมันเสียเซลล์เลยคือขาดความเชื่อมั่นในตัวเองจนถึงขนาดว่านั่งรถไปเนี่ยมองเห็นคนอยู่ข้างถนน หนุ่มสาวอาจจะจบป สี่ ป หก มต้นอะไรก็แล้วแต่เป็นชนชั้นใช้แรงงานเนี่ยก็แล้วแต่เนี่ยแล้วพูดคุยกันหนุ่งกันหนิงกันเห็นแล้วยังอิจฉาเขาว่าโอ้โหดูเขายังช่างเหนือกว่าเรานะดูสิยังมีคนมา ให้ความรักให้ความเอาใจใส่เขาแต่เราไม่มีใครเอาใจใส่เลย คือในอารมณ์ที่กำลังอกหักเนี่ยมันจะมองตัวเองว่าไร้ค่าและแย่ ยิ่งรู้สึกอย่างนี้มากเท่าไหร่อารมณ์เศร้าก็จะมากไปตามส่วน เพราะฉะนั้นเราต้องฟื้นขึ้นมาใหม่เลยเปลี่ยนใหม่ แล้วอย่าเอาใจผูกอารมณ์ตรงนี้แต่ว่าให้ ดึงใจหลุดออกมา เสียแล้วเสียไปหาใหม่ดีกว่า <laughs> หรือผมบอกว่าเราเป็นพลอยถ้าไก่ไม่รู้ค่าเราจะทิ้งพลอยไปหาหนอนก็ตามสบายเขาเถิดแต่ให้มั่นใจในคุณค่าตัวเราเองแล้วเพิ่มพูนคุณค่าตัวเองให้สูงขึ้น เช่น อ้าวไปออกกำลังกายให้ร่างกายเราแข็งแรงไม่ใช่ว่าเศร้าก็เลยกินใหญ่เลยจนกระทั่งอ้วนเพละไปเนี่ยยิ่งแย่ดูตัวเองในกระจกก็ยิ่งดูไม่ได้เดี๋ยวยิ่งเสียความเชื่อมั่นไปใหญ่ไม่เอาออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงกระฉับกระเฉงทะมัดทะแมง อารมณ์ก็สดชื่นขึ้นเหงื่อได้ออกเนี่ยแล้วอย่าอยู่ว่างไปนั่งคิดวนๆเวียนๆเรื่องเก่าๆอะไรก็ตามที่จะไม่นึกถึงเนี่ยเคลียร์ทิ้งหมดเลย เพื่อให้ใจเราเองไม่ไปวนกลับไปหา เรื่องเก่าๆความคิดเดิมๆรูปภาพเอ่ย เฟซบุ๊ก เอ่ยอะไรก็ตามที่จะไม่นึกถึงเนี่ยเคลียร์ทิ้งหมดเลย แล้วก็หาความรู้ใส่ตัวเพิ่มด้วย มีหลักสูตรอะไรถ้าเกิดงานยังยุ่งไม่พอนะหาเวลาไปเสริมความรู้พิเศษหลักสูตรคอมพิวเตอร์หลักสูตรโปรแกรมต่างๆหรือว่าเรียนภาษาหาทักษะความรู้เพิ่มเติมใส่ตัวให้เรามีคุณค่าเพิ่มขึ้นสูงขึ้น แล้วได้สวดมนต์นั่งสมาธิด้วยใจเราจะนิ่ง พอใจนิ่งเนี่ยกำลังบุญส่ง ใจก็สบายร่างกายก็แข็งแรงกำลังบุญก็หนุนส่งดูดีไปหมดเลยสุดท้ายไม่แน่อาจจะวิ่งกลับมางอนง้อขอคืนดีก็อยู่ที่เราแล้วว่าจะยอมเมตตาคืนดีให้หรือเปล่า หรือว่าเออ คนตาต่ำๆนี้ปล่อยก็ปล่อยไปเถอะนะอย่าไปยุ่งเลยอันนี้เป็นต้นนี้แล้วแต่เราเนี่ย เพราะฉะนั้นหัวใจอยู่ตรงนี้ ต้องเอาความภูมิใจตัวเองมาผูกอยู่กับตัวของเราเอง อย่าไปฝากไว้กับปฏิกิริยาคนอื่นที่มีต่อเรา เพราะเขาอาจจะเป็นลิงเป็นไก่ก็ได้มีของดีอยู่กับตัวแล้วไม่รู้ค่าเนี่ย เราจะไปเศร้าเพราะถูกลิงเขี่ยทิ้งไก่เขี่ยทิ้งทำไม มีโบราณ สุนทรภู่ ท่านฝากกรอนเอาไว้ว่า จะหักอื่นฝืนหักก็จักได้ หักอะไรนี้ไม่หลุดสุดจักหัก สารพัดตัดขาดประหลาดนัก แต่ตัดรักนี้ไม่ขาดประหลาดใจเคยได้ยินไหมเอ่ยคืออารมณ์รักเนี่ยพอมันผูกพันเขาแล้วเนี่ยถูกทิ้งถูกอะไรเข้ามันวนเวียนเวียนเศร้าๆอยู่อย่างนั้นเนี่ย เป็นความรู้สึกสากลเลย มีบริษัทจีนในเซี่ยงไฮ้นะ ถึงขนาดออกระเบียบบริษัทว่าถ้าพนักงานบริษัท เจอภาวะอกหักอนุญาตให้ลาพักได้สองวัน ถ้าเกิดมีครอบครัวแล้วหย่าร้างอนุญาตให้ลาพักสามวันเพราะถือว่ามันเป็นภาวะป่วยอย่างหนึ่งที่ต้องการการเยียวยา งั้นเราเองถ้าเกิดว่าอกหักแล้วจะเศร้านะ เลิกลากับแฟนแฟนทิ้งไปเนี่ยถ้าอย่างนี้แล้วล่ะก็ ขอให้ เศร้าได้ไม่เกินสองวันอ้าวบริษัทเซี่ยงไฮ้เขายังให้พักสองวันนั่นเองอ่ะเขาไม่ได้ให้พักสองเดือนนะเพราะฉะนั้นให้เศร้าได้อย่างมากไม่เกินสองวันแล้วก็เลิก เอาใจมาอยู่กับตัวเราเอง ทำตัวเราเองใหม่ปรับวิถีชีวิตไป อะไรผ่านแล้วก็คือผ่านไป ให้มั่นใจในคุณค่าตัวเราเองแล้วก็พัฒนาทั้งร่างกายออกกำลังกายแข็งแรงฟิต แล้วก็ความรู้ความสามารถเพิ่มเติม ทุกอย่างเราจะได้ผงาดขึ้นมาด้วยความมั่นใจเชื่อมั่น แล้วก็ภูมิใจในตัวของเราเอง ถ้ายืนหยัดอย่างนี้ได้แล้วเราก็อาการซึมเศร้าหายพอเป็นอย่างนี้เราจะเริ่มมีว่าเออถ้าหาก จะต้องเลิกลากันนะก็เลิกลาด้วยความเข้าใจ คือ ถ้ามีเหตุว่า จะอดออมถนอมน้ำใจแล้วมันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆอัธยาศัยมันไม่ไหวจะฝืนอยู่ด้วยกันตลอดทั้งชาติดูแล้วไปด้วยกันไม่ได้แล้วเนี่ยก็ต้องพูดจากันด้วยเหตุด้วยผล อย่างชัดเจนโดยไม่ไปว่าเขา ไม่ไปดูถูกศักดิ์ศรีของเขาไม่ใช่เขาดูถูกเรา กดศักดิ์ศรีเราอย่างเดียวนะเราเองก็อย่าไปกดศักดิ์ศรีใครเด็ดขาด ข้อดีเขามีอยู่เข้าใจยอมรับแต่ข้อบกพร่องที่เขามีเมื่อเขาปรับไม่ได้เราเองเราก็ฝืนไม่ไหวเนี่ยก็พูดคุยกัน ตามตรง ข้อดีเขาก็ชมข้อบกพร่องที่มีอยู่ที่เราไปด้วยกันไม่ได้ก็พูดพอให้เข้าใจแต่ว่าไม่ได้ไปว่าไปกดศักดิ์ศรีความภูมิใจในตัวของเขา ส่วนเขาเองก็เช่นเดียวกันแล้วก็ให้จากกันไปด้วยดี ถ้าอย่างนี้แล้วเราก็เลิกจากการเป็นคู่ครองคู่ชีวิตแต่ก็อาจจะเป็นมิตรต่อกันได้ต่อไป เจริญพร
ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาถ่ายทอดธรรมะทันธรรมแก่พวกเรามาโดยตลอด วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วล่ะค่ะ แต่ท่านผู้ชมยังสามารถติดต่อรายการได้อยู่นะคะ ทางช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ รวมทั้งติดตามธรรมะของพระอาจารย์ได้ทาง Facebook ฐานะวุฒโธสตอรี่ ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ ชมรมแทงตลอดในธรรม ที่สนับสนุนรายการด้วยดีมาโดยตลอด วันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุวัฒน์ อธิชนากร ดิฉันชุลีพรช่วงหลังศรี พร้อมทีมงานรายการทันโลกทันธรรม ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ